บางระจันบางระจันบางระจัน กินไก่ทุกๆวัน เมื่อวันเพ็ญเดือน12เดี๋ยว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 มั่วมั่ว ร้องได้ร้องดีเลยนะเนี่ย นี่จิ้มไป เดี๋ยวเคลียร์คลิปเลนนี้ให้เพื่อนไปเลย จัดการมันเลย ดีมาก ไปแล้วไปแล้วรอเราด้วย ประเด็นคือการเดินช้า จิ้ม จิ้ม เสียอีกแล้ว เสียอีกแล้ว เสีย โคตรเสียเลย เสียใจเนี่ยไม่เสียอะไรหรอก มันนี่ เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนทนไม่ไหวเดี๋ยวโดน เดี๋ยวรอก่อน พอทนไม่ไหวเดี๋ยวโดน ซื้อล่วงหน้าด้วย อันนี้ขายไปก่อน เดี๋ยวเคลียร์คลิปเรียน เอ้ย เดี๋ยวเคลียร์คลิปเรียนนี้ให้ ปรับ อีชอบลาดกันนั้นเนี่ย พวกเนี้ย โดนตบ ตบ กลับบ้านด้วยเพื่อน เห็นชะตากรรมศัตรูแล้ว เพื่อนรอเราด้วย วีฮ่า ดีมาก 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 เห็นไหม มันจะช่วยเพิ่มความเร็วแล้ว16 60 ไม่ใช่16ดูยังไงมันก็ไม่ดูไม่ค่อยเร็วอะนะ เอ้ยแต่มันเร็วอยู่ เร็วอยู่ เร็วอยู่ มันจะเร็วเฉพาะตอนไม่ต่อสู้ปะ เออ ไม่เกี่ยวละ ไม่เกี่ยวละ เฮ้ย เราแรงนะเนี่ย แรงไม่เบาเนี่ย เฮ้ย เราก็แรงเป็นนะเนี่ย แรงกับเขาบ้างนะเนี่ย เออ เอามันไป มาลอน เองตาย ที่เข้ามาหลอดเลยอะ ก็คือถ้าเพื่อนไม่เปิดละเฮ้ยไม่เอ้ยถ้าเราเปิดแล้วอะเพื่อนไม่เข้าก็คือจบนะ เอาดิ เพื่อนมันจะตีป้อมแล้ว ถอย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  ถอยถอยเติมเลือดเติมเลือด ถอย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  เอาเลยบัตเตอร์ไฟบัตเตอร์ไฟเอามันเออเราชอบบัตเตอร์ไฟนะเลยกดไลค์ให้บัตเตอร์ไฟเดี๋ยว add friend อะ ดูเราดิ2 kill ตาย8อ่ะเพื่อนเรายอมตายแทนนายอ่ะดูดิอะไรอ่ะเนี่ยผมกระจอกใครมันตั้งชื่อแบบนี้1 kill ผมกระจอก1 kill อะ เฮ้ยแรงอะนะทีเดียวแตกอะ คือเลเวลยังไม่ถึง15เลยอันเดียวเอง ตบจิ้ม สมัยสแมว ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วยูอินไปนู่นแล้ว ขอเติมกลับบ้านแป๊บหนึ่งนะ เราไม่ต้องการคืนชีพอะ ดูท่าถ้าเราจะคืนชีพปะ ถ้ามันบวกแค่นี้เองอะมันน้อยไปไม่ชอบอะ จะเปลี่ยนเป็นป้องกันเอาเป็น ต้านทานเวทอันนี้ด้วย แต่ตอนนี้ยัง เอามันไปเอามันไปเอามันเลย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 มาหลอดมาหลอดแตกมาหลอดแตก มาหลอดแตกจะแตก โอ้โนเว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเอามาหลอดเอามาหลอดเออ เราสู้มาหลอดไม่ไหว มาหลอดดูท่ามันจะมีพลังโจมตีที่รุนแรงหรือเปล่า เอาดิเราเอาได้แล้วเราไหวแล้วเราไหวแล้ว เราไม่ไหวอ่ะเพื่อนเราไม่ไหวจริงๆขอโทษ เปิดติกับเปิดติกับคลิปเปิดติกับคลิป เอ้ยเกือบแล้วเราช่วยชีวิตป้อมเรา โดยมีไวโอเลตช่วย ออกไปไกลๆเจ้าพวกคลิป ต่อไปเราไม่เดินให้นายแล้วนะเราจะอยู่กับป้อมแล้วนะเพราะว่าพวกนายนี่คือ ไปล่ากันเองนะ ใครจะเปิดคุยกันเองนะนาย ใครจะเปิดอะ เพื่อนเราเปิดให้ละเราเปิดให้แล้วเราเปิดให้แล้วเนี่ยเราเปิดให้แล้ว เอาดันกลับบ้านไป เออดีมากพ่อแม่พี่น้องชาวไทย วันนี้ผมไม่ใช่มาลอดที่ไหน แต่ผมคนไทยนี่เองโยโย่ อะไรกันครับเนี่ยพูดอะไรก็ไม่เข้าใจ ออกมาได้ใส่กางเกงแล้ววันนี้เราไม่โป๊แล้วไม่โป๊แล้ว ช่วยข้างล่างหน่อย มาหลอดมันมา เปิดเลยเปิดให้แล้วเปิดให้แล้ว ดีมากเดี๋ยวที่เหลือมาหลอด คนสุดท้ายของจักรวาล ขายไป ต่อไปจะไปซื้อ ตบจิ้ม เฮ้ยศัตรู มีศัตรูในป้อมศัตรูในป้อม เฮ้ยโหศัตรูในป้อมคุณผู้ชมเราแพ้เพราะมีศัตรูในป้อม ดีเฟซกันไปแล้ว งั้นเดี๋ยวมาเจอกับผมในคลิปหน้านะฮะวันนี้ก็ขอบคุณนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยบ๊ายบาย